ในชีวิตที่เห็นคนทรงแบบนี้ เต้นท่าแมวกวักนะครับถือว่าเป็นอะไรที่หายากมาก นะครับ อ๋อขอเพื่อเงินทำได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้น บอกเวลาออกงานให้คายกระดูกหมูทิ้ง อ๋อ ฮะ อะไรแม่ จะหยอกกันนะแม่นะเพื่อนกันเพื่อนกัน ครับผมอ่ะ ร้อนแล้วนะแม่เริ่มร้อนแล้ว อะไร อะไรเพื่อน ขอบคุณครับอ๋อให้เซ็นป้ายไฟเหรอครับจะเห็นเหรอครับแม่ อ๋อทางนี้เหรอครับอ่ะถ่ายรูปให้แม่เขาด้วย ถอยไปถอยถอย เอาอยู่นู่นไป อ่ะ โอเค ขอบพระคุณครับจ้าจ้าจ้าอ๋อไลฟ์สดอยู่ด้วยนะ มาจากอเมริกาเหรอครับอ๋อขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเซ็นให้ครับแม่อเมริกาใต้ด้วย ครับ ได้ครับคุณแม่ครับแป๊บนึงนะ โอเคจ้า ขอบคุณครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับโอเคจ้าระวัง เดี๋ยวเก็บเอา มา มา โอเคครับขอบคุณครับมาถือ เซ็นหน้าผากอ่ะแม่ อุ้ยเซ็นฝ่ามือแทนได้ไหมแม่ เซ็นหน้าผากมันหนูเจิมยังไงไม่รู้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะครับแม่ โอ้ยแอบซุ่มแอบซุ่มมามืดแต่มันขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ จ้ะคิดถึงครับแม่ ขอบคุณครับ ครับครับ ขอบคุณครับโอเคครับ มาใครแม่ให้หนูให้ ต้องต่อวันนี้สว่างเลยเดี๋ยวนู้น โอเคครับ ครับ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  โอเคขอบคุณครับ มาแม่มาเพื่อแมวแมว มา